สวัสดีครับ อ้าวดูอะไร
ดูปลา
สวัสดีตอนเย็นเนาะ ว่าจะแกงปลาหมอสักหน่อยเนาะ ตกไว้แล้วขังไว้เนาะ เฉาเริ่มเฉาแล้วเนี่ย ขังไว้สองวันเอง
มินจัง
นี่จะเปลี่ยนน้ำ
เปลี่ยนน้ำ
อืม
ให้มันยังอยู่อะ
แกงปลาหมอใส่บวบก่อนเนาะ เดี๋ยว จับกันครับ
ปลา
เนี่ยขนาดนี้แล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน เดี๋ยวจะเอาไป ทำกับข้าวครับ แซ่บๆแกงปลาหมอ มันกัดหางกัน มันเบียดกันเนาะ ขังไว้สองวันเขาเป็นอย่างเงี้ย จัดการก่อนเนาะ
ลุงปลามันไม่มีน้ำแล้ว ลุง ฮะ อะไรล่ะป้า ป้าจ๋าเรียกหนูอะไร
ครับแค่นี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน อันนี้ก็บวบ บวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยมยาว บวบยาวเหลี่ยม ซอยเรียบร้อยแล้วครับ ปลาหมอ ไม่กี่ตัว เดี๋ยวเอาไปทำกับข้าวครับ แซ่บๆครับผม จะพลิกเนาะ น้ำเดือดครับ ใส่บวบ แซ่บๆ เกลือนิดนึงเนาะ เกลือนิดนึง รสดี กะว่าสามช้อน สามช้อนชา ผงชูรสครึ่งช้อนชา ปิดฝาให้มันเดือด แกงในกระทะเลย ลืมใส่ตะไคร้เนาะ ลืมใส่ตะไคร้ครับ ตะไคร้สองหัวเลย สามหัว ดับกลิ่นคาว น้ำเดือดแล้ว ใส่ปลาไปเลยครับปลาหมอ ฝาไว้ ให้มันเดือดเร็วๆ เดือดแล้วครับ ขออนุญาตเปลี่ยนหม้อ เอาหม้อใหญ่นะ เต็มเลย เปลี่ยนหม้อ <laughs> ตอนนี้เกือบเต็มกระทะเวลาใส่ปลาไปปลาเยอะไปเนาะ ไป เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเนาะเดี๋ยวให้มันสุกก่อนเนาะ โอ้โหเดือดแล้วครับ ใส่ใบแมงลักเนาะ ผักอีตู แซ่บครับผม ไม่มีน้ำปลาร้าใส่เลย ไม่มีปลาร้าใส่ ใส่เกลือนิดนึงเนาะ ไม่มีปลาร้าใส่ แซ่บๆครับผม ดูน่าทานมากครับ แกงปลาหมอใส่บวบ แกงบวบใส่ปลาหมอแกงปลาหมอใส่บวบ แซ่บๆแบบบ้านๆครับ มันจะเปื่อยแล้ว เป็ดแก๊สเลย ปากอ้าเลยเนี่ย ปลาสดๆเอาไปจำแหละ นี่ คนไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเนื้อมันจะยุ่ยออกหมด กลิ่นหอม ใบแมงลัก แซ่บๆครับผม ลวกปาก ไปตามครับเดี๋ยวเอากินข้าวครับ
แล้วครับ เอฟ ซี ทุกคนแซ่บๆครับผม
ก็ประมาณนี้แหละครับแกงปลาหมอใส่ บวบ ยาวบวบเหลี่ยมยาว แซ่บๆครับผมในอาหารเสริม อาหารเสริม ระวังก้างในเด้อไม่ได้ตัดหัวออก ไม่ใช่ปลาทอด
มาจ๋าใครตอบไปก็ฝากลุงใส่ซองมาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะจ๊ะ
ปลาหมอมีแต่ก้างก้างสันหลัง
ไม่ได้รบกวนจ้ะนะพอเขารู้ข่าวเนี่ยเขาก็ฝากซองกันมาเองจริงๆนะจ๊ะ
คนเฒ่าคนแก่กินต้องระวังเด็กๆด้วยครับ แต่เราก็กินได้ทั้งตัวได้เลย <laughs> ปลาหมอปลาหมอนา ไม่ใช่ปลาหมอเทศ เป็นปลาหมอนา แซ่บๆครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับหาอยู่หากินแบบบ้านๆตกปลาหมอมาขังไว้แล้วก็เอามาทำกับข้าวแซ่บๆครับผม สวัสดีครับ แต่เรา ลืมอย่างเดียวเนาะไม่ได้ใส่ข้าวคั่ว ก็ประมาณนี้แหละครับมีใบแมงลักแล้วก็ อร่อยอยู่ครับ แซ่บๆครับผม
ระวังมันนะไอ
แซ่บๆครับผม
หลังข้าว
มีแค่นี้นะครับแม่เขากินข้าวเสร็จแล้ว เหลือแค่นี้
นะ